ครับครับ ให้เร็วอันนะ ครับนั่นนี่หมอกล้องอย่างจีบ น้อยนะครับ
เดี๋ยวถ้าเรียงเยอะไปนั้นนะ
วันนั้นนะ
อันนี้ของท่าน
ได้
นี่ก็เป็นสามีเนาะ ก็นี่คือมอบเงินมาให้ด้วยเผื่อ
สู้กับสู้
นี่คุณเรียน
นี่แหละดูแล
ดูแลมันกี่ปีมา
ตำรวจ นะ เดี๋ยวผมว่าเวียนมาเลยเรื่อยนะรู้อยู่
นี่ดูแลเรียนนี่
ครับจ้างจะลืมไม่มากนะ
เงินที่ให้ไว้เนี่ยเก็บไปดูแลบ้างนะ อย่ากินเหล้าแบ่งเหล้านิดเดียวพออย่ากินเยอะ
นะดูแลถึงเรื่องหมดเลยข้างๆนั่นกันหมดเลยนะเดี๋ยวผมเลยนะ ไปเดี๋ยวไปมาเยี่ยมไหมนะ
เวลากูนั้นสบาย
อะไรครับข้อนี่ข้องใหญ่ข้องตาข้อง
มีครับมี
ก็
โอ้อยู่ดูแล้ว
ก็ดี อ๋อ
ออกแต่ละมอง
เป็นนานยังครับ
โอ้8 ปีแล้ว
ครับ แล้วได้ไปรักษาเลย
เคยไปรักษาที่หมอโอก็ไปแล้วไปผ่าตัด
ครับ
ไปไอ้ตังก็ไปแล้ว
ครับ
เพิ่งไปนอนที่ไอ้วชิระภูเก็ต7 วัน 7 คืนไปนอนกว้าวคนกว้าวนอน
อืม
ถึงป้าไม่ได้ก็ไม่ป้าให้
อืม ซึ่งนี่ครับ ซึ่งเราไปหาหมอทุกเดือนไหมครับตอนนี้
มาจากนี้มายุดนานเลยไม่
พอเลย
เราไม่มีตังค์ไง
อ๋อเราหมดตังค์หมดเบียร์
ผม รักษาไม่ได้แล้วก็หมอบอกว่านะหมอว่าต้องจ่ายตังค์เป็นล้านเนาะต่อให้ ที่เงินเป็นล้านตั้งแต่นั้นทำงานวัน300นี่รับจ้าง
ครับ
รับจ้างวัน300นี่
ครับ ซึ่งบ้านนี้เราอยู่กี่คนนะครับ
นี่ต้องคนตายาย
สองคนตายาย
ครับ
ซึ่งทีนี่เป็นทีก็อะไรครับ
ที่ของ เมียนตีแต่
อ๋อเป็น
เมียนตี
อ๋อที่เรามีเจ้าของครับ
ครับมีเจ้าของนี่เขาจะให้ยายเนี่ยไปในเดือนนี้นี่
อ๋อให้ยายออกจากตรงนี้
ครับ เนี่ยกะยายให้เขาไปอยู่ไอ้หน่วย ตรงนู้นก็ให้อยู่หลังหนึ่ง ก็ให้อยู่หลังก็องไปแล้วครึ่งเลยนู้น หอยของเราได้เลยที่กะว่าป้าไป
ครับ
ป้าไปนอนที่นู่น
ยายเป็นมาแบบนี้ประมาณสักกี่เดือนนะครับ
ได้ครับ
อาการเป็นแบบนี้ประมาณสักเป็นปี
เป็นปีแล้ว ปี5 ปีแล้ว
ครับ
5 ปี 6 ปีแล้ว
มา
ที่นอนที่อยู่ประมาณสัก5 ปีแล้วที่นอนยุบนี้นะ
นอนอยู่แบบนี้นะ
ครับที่นอนยุบนี้นะหนังก็ไม่ได้
ครับ
ถึงมือก็จะได้ควายเดียวควายนุ่งใหญ่ไม่ได้
ถึงตาไปรับจ้างทำอะไรครับ
ก่อสร้าง เป็นจับกั้งก็ไม่ใช่จัง
เลยเวลาตาไปรับจ้างก่อสร้างเราเคยดูยายครับ
ก่อนเช้าก่อนไปนะ
ครับ
ก่อนไปแล้วก็ ไปถึงเอาข้าวให้กินนุ่มซื้อตั้งไว้เรียบร้อยบอดเสียงกลับบ้านนี่ต่ำแก่บ้านตรงนี้ ตรงนี้ยังมีอยู่ ทำบ้านก็ รับจ้างก็
ครับ
ก่อนเช้าบอดเสียงเราไม่ได้กินตอนเย็นกลับมา เอาเหลาตรง
ครับ
ลำห้าแล้วถือกาโรกระรันที่ลาลูเดี๋ยวลูนี่
ซึ่งตอนนี้หญ้าและยายได้กินไหมครับ
ไม่
ไม่ได้กินหญ้าเลย
ครับไม่ได้กินเลยครับ
ก็ปล่อยเป็นแบบนี้ครับปล่อยนอนที่แบบนี้
ครับผม นอนแบบนี้อีก ครั้งนะ
ครับ
หลังได้ครั้งหญ้าเม็ดรอยกว่าบ้านนั้น150 บาทเม็ด
เป็นเนื้องอกในสมองครับ
ครับผม
ซึ่งโรคอื่นมีด้วยไหมครับ
ไม่มีครับ ซึ่งผมเองก็เป็นโรคไตนี่
ครับ
บวมนี่ไหม ผมเองก็เป็นโรคไตอยู่นี่
ครับ
ผมพยายามทน
ครับ
ต้องฟื้นร่างกายเพื่อให้เขาได้อยู่รถ
ครับ
แม่ก็อด เนี่ยผมดิ้นรนมาได้แต่ละวัน
ครับ
ไม่ใช่บ้านเขาไอ้นี่มาอยู่ชั่วคราวเนี่ย
ของเขาเปนี่อย่างเขาเอง
ปิดเลยป่ะ
ข้างเดียว
มาไม่ต้องลงมา
ข้างเดียว
ทีมงานพวกมาเยี่ยมมะไม่ต้องลงมา เดี๋ยวองค์ก็บวชที่31นี่นะ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วันมาวันมา
ครับ
ครับครับครับ ให้เดี๋ยวเร็วให้เดี๋ยวเร็วให้บึ้งสู้ เยี่ยมมาเยี่ยมบ่อย